ฮัลโหลสวัสดีค่ะสมุนไพรใบขู่ค่ะ
สั่งซื้อชาใบขลู่หน่อยค่ะ
ไม่ทราบว่าสั่งกี่กล่องดีคะ
มีราคาเท่าไหร่บ้างคะ
สองกล่องหนึ่งพันค่ะสามกล่องหนึ่งพันสองร้อยบาทห้ากล่องหนึ่งพันแปดร้อยบาทค่ะ
เอาเป็นห้ากล่องค่ะ
ห้ากล่องนะคะค่ะไม่ทราบว่าโทรจากจังหวัดไหนคะ
อ๋ออยู่ในกรุงเทพค่ะ
ในกรุงเทพนะคะไม่ทราบว่าอยู่บริเวณไหนคะ
อยู่จรัญสามสิบห้าค่ะ
จรัญสามสิบห้านะคะขอทราบชื่อนามสกุลด้วยค่ะ
ชื่อจำนงค่ะ
นามสกุลค่ะ
อ่าเอาแต่ชื่อแล้วส่งให้ Messenger มาส่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะขอทราบบ้านเลขที่ได้ไหมคะ
บ้านเลขที่สามสิบหกทับสอง
สามสิบหกทับสองนะคะได้ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้
ค่ะ
Messenger ติดต่อกลับไปนะคะ
จะได้ประมาณวันไหนอะคะ
ประมาณหนึ่งถึงสองวันค่ะเดี๋ยวยังไงถ้า Messenger จะไปเดี๋ยวให้ Messenger ติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ที่เบอร์นี้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ